สวัสดีทุกคนนะครับผมคืนนี้มีชุดใหม่เข้ามานะครับเป็นประธานพรลอยกระทงเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงเนี่ยเห็นเขาบอกว่าลดไม่หยุดสูงสุดเหลือ1เพชร เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BPS นะครับใครมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับว่าดูคลิปนี้กันตอนกี่โมงนะครับวันนี้มี กิจกรรมอันใหม่มานะครับมีทั้งชุดใหม่2ชุดเลยนะครับเป็นตู้Diamond Royal มั้งแล้วก็เป็นกิจกรรมลอยกระทงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่า อย่าลืมกดติดตามแล้วเปิดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเราไปดูอะไรกันก่อนดีเราไปดูกิจกรรม ประธานพรลอยกระทงกันก่อนดีกว่านี่ครับเป็นเหมือนกิจกรรมก่อนหน้านี้เลยนะครับมันแค่ เปลี่ยนของรางวัลนะครับโดยเราจะสามารถสุ่ม Lucky Wheel ได้ ลดสูงสุด1เพชรนะครับลองมาก็คือลบ90ลบ85ลบ75ลบ65ลบ60 55แล้วก็50ตามนี้เลยนะครับ ข้างในมันมีชุดอะไรบ้างนะครับของดีๆก็จะคือชุดนี้นะครับผมเป็น คล้ายๆ Black Panther เลย <laughs> ไม่เท่เลยแต่หน้ากากก็โอเคอยู่มั้ง ไม่รู้ต้องลองเอาไปแต่งกับอันอื่นนะครับถ้าเกิดใครมีนะแล้วก็มีท่ารถบัมอันนี้นะครับเป็นท่าที่ เห็นเมื่อก่อนเขาฮิตกันมากใครมีนี่คือหล่อเท่ใช่ไหมแต่ตัวนี้โอ้โห เวอร์วัง <laughs> แล้วก็มีบัตรสร้างห้อง5ใบบัตรอันนี้5ใบ เฮ้ยแล้วก็มีชุดอีกเยอะแยะเลยครับนี่มีบูย่าผู้หญิงด้วย มีชุดอันนี้นะครับไอ้ที่มันแพงๆไม่เคยเห็นใครใส่เลยเป็นกิจกรรมพร้อมมาพร้อมกับกิจกรรมศาลเจ้า ที่ต้องเสียตังค์เยอะๆถึงจะได้ สมน้ำหน้านะครับผม <laughs> ไม่ได้ฮิตอะไรเลยเนี่ยชุดก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีชุดซามูไรของผู้หญิงด้วยอันนี้เท่ผ้าไอหัวแล้วก็ทรงผมแล้วก็ผ้าไอที่ปิดตาเนี่ย เท่มากเลยนะครับ ชุดผู้หญิงอันนี้โอ้โหอันนี้ไม่ค่อยเห็นคนใส่แต่ว่าเป็นของเก่าใช่ไหม ชุดไฟอันนี้ชุดไฟนี่เท่อยู่เด้อ ชุดไฟนี้เท่อยู่นะครับถ้าเป็นของเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ก็ไม่เท่ละ ชุด <laughs> ชุดอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วก็นี่ของผู้หญิงก็มีของผู้หญิงก็น่ารักเหมือนกันนะครับ เยอะนะครับผมอันนี้เป็นชุดหมี เนี่ย น่ารักนะครับ ปึ๊บอันนี้เป็นชุดแพนกวิน แล้วก็ชุดเซ็ต เพิงทมิน นะครับ ตามนี้นะครับของดีๆนอกนั้นก็จะเป็นของขยะเป็นกล่อง เป็นอะไรไปโอ้ยมีชุดผู้ชายด้วยแต่ว่าผมมีแล้วมันเลย ตกมาอยู่ด้านล่างอ๋อ มาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันนะครับว่าผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์65โอ้โหมึงลบ75ให้ก็ไม่ได้ ลบ75ให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับผมเอาอะไรดี อันนี้500เพชรเรามีแค่238เอง <laughs> เรามีแค่238เพชรเองครับอันนี้มันคือกล่องอะไร UMP โอ้ ผมอยากได้ UMP นะครับผมซื้อกล่อง UMP เลยบัฟ เปิด โอ้ยขาดทุน โอ้กำไรละ <laughs> แล้วก็กดฟรี1รอบนะครับ 85 เฮ้ย ไม่ธรรมดา อันนี้เหลือ 224 เพชร แต่ว่าใครจะบ้าบอไปซื้อไม่มี กด refresh ฟรี1ครั้งนะครับ เราก็จะได้ชุดอันนี้มา โอ้ บัตรอันนี้ 75 ใบ เอ้ย 75 เพชรเองครับ ผมสามารถ เติมซื้อได้นะครับผม ดูก่อนว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง กล่องพวกนี้นะครับ skin ปืนเนี่ย กล่อง skin ปืนเนี่ยน่าสนใจนะครับ กิจกรรมแบบนี้มันมีโอกาส drop ของดีๆสูงมากนะครับ ชุดผู้หญิงอันนี้เราจะเอาดีไหมเนี่ย เอามาก็คงไม่ได้ใส่ เพราะฉะนั้นไม่เอาละกันนะครับ เดี๋ยวผมคงจะเอาเป็น นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ใคร ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะจ๊ะ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ในตู้ Diamond Royale อันนี้ โอ้ นี่เป็นชุดผู้หญิงนะครับ ผมสุ่มนี่ผมได้แน่นอน เพราะว่าผมมี 127 ดาวละนะครับ 127 ดาวแล้วก็ มันอยู่เหลือตั้ง 20 วัน ผมคิดว่าผมน่าจะสะสมได้ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มกันนะครับ โดยใช้ สูตรเตี๋ยวของเราเหมือนเดิมนะครับ สูตรเตี๋ยวของเราเหมือนเดิม ถามว่าชุดผู้หญิงอันนี้มันสวยไหม ไม่นะ <laughs> ก็ไม่นะ ผมเก็บบัตรไว้ดีกว่าว่าแค่ 20 วันเอง นะครับ ขออนุญาตเก็บบัตรไว้ ขออนุญาตไม่ใช้นะ เดี๋ยวแต่ว่าเราจะสุ่มให้ดูสัก 5 ใบ ใบแรกไปนะครับ ใบที่2โอ้ ใบที่3ไอ้ยาใบที่4โอ้โห แล้วก็ใบสุดท้ายครับ อ๋อ ตามนี้นะครับผมเหลือ 132 ดาวเอาไว้กิจกรรมตัวผู้ชายดีกว่า เพราะตัวผู้หญิงผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว เนาะ ใครที่ไม่รีบนะครับ แนะนำก็เก็บไว้ยังไม่ต้องใช้หรอก นี่ไง อัพปืนโชว์ไปดิ บอ <laughs> เฮ้ย เท่ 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 ท่ามันเท่นะครับผม อยากได้ท่ามันมากเลย โคตรเท่ very good เลยครับ นี่ ก่อนจะไปนะครับผมก็ฝากแฟนเพจเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นแฟนเพจ เอาไว้ สตรีมเกมนะครับผม แฟนเพจเอาไว้สตรีมเกมใครที่ ตอนเย็นๆเลิกเรียนแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มานั่งดูกันได้นะครับ แฟนเพจอยู่ตรงนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม แล้วก็ มีบริการรับเติมเพชรด้วย ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้ อย่าลืมไปฝากกดติดตาม แล้วก็ มาเล่นห้องไฮไลท์ มาเล่นสร้างห้องด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันไปด้วยว่า ได้กันกี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ